สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้ก็มาตามคำขอนะครับผมสำหรับเมนู อ่ายำกุนเชียงนะครับผม อ่าซึ่งผมก็ชิมละค่อนข้างใช้ได้นะฮะ อันนี้ทำครั้งแรกมันเป็นการกินยำกุนเชียงครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับผมอ่ะอย่าพูดเยอะดีกว่าเสียงกล้องนะครับผม ถ่ายในบ้านข้างนอกอีกแล้วนะฮะเปิดเพลงเสียงดังอีกแล้วนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนะฮะขอคนละหนึ่งไลค์กันแล้วกันนะครับผมไป เราไปกินยำกุนเชียงกันเลยดีกว่านะฮะ มาขอหยิบช้อนแป๊บนึงนะฮะ นี่ แอบวันนี้ขอใช้ช้อนแล้วกันเนาะไม่ใช้มือแล้วกัน มือมีแต่แผลนะวันนี้แสบมือนะฮะ แสงมันจะวูบวาบไหมเนี่ย อืม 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 อืมแซ่บอยู่นะเนี่ย อืม นะ ความแบบ อืมเนาะ กุนเชียงมันหวานนะทุกคน ตอนแรกผมคิดว่าจะเข้ากันหรือเอามายำนะฮะ แต่ว่าลดความหวานน้ำยำลงก็ใช้ได้นะฮะ สิ่งที่ผมแปลกใจอย่างคือแตงกวามาใส่ยำอร่อยมาก ไม่น่าเชื่อนะฮะ อืม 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 กุนเชียงเข้ากับน้ำยำแบบไม่น่าเชื่อเลยนะ อืม แซ่บมาก ปรุงน้ำยำให้เผ็ดๆแบบนี้นะ อร่อยเลยฮะ อืม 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 อร่อยจริง อ่า โอ้แสบมือ <laughs> โดนไม้ไผ่บาดนะฮะ ไปตัดไม้ไผ่ทำที่ล้อมแปลงผักมานะฮะ บาดตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ มาล้างมือรู้สึกแสบนะฮะ อืม ลูกนี้ใส่แตงให้เยอะกว่านี้ก็ดีแล้วฮะ แตงอร่อยมาก อืม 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 รสเปรี้ยวของน้ำยำทุกคน ตัดความเลี่ยนของกุนเชียงได้ดีมาก อืม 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 อิ่มพอดี อ่า โอ้ ดูเหงื่อฮะ <laughs> เอาละฮะเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ อ่ายำกุนเชียงนะฮะทำให้แล้วนะครับผมอ่ะอร่อยมากๆนะฮะขอบคุณมากนะที่แม่แนะแม่ที่แนะนำเมนูนี้ให้ผมนะครับผม อ่ะ อร่อยจริงๆนะฮะ แต่ผมทำเผ็ดไปหน่อยนะฮะชอบทำเผ็ดๆนะฮะ อ่า อ๋ออิ่มนะฮะตอนนี้ อ่ะเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ